วิธีเปลี่ยนความกลัวที่มีอยู่ในใจเพื่อรับมือกับปัญหา หก ทำอย่างไรเมื่อมีใครบางคนไม่อยากเห็นคุณเติบโต เมฆหมอกที่เคลื่อนมาปกคลุมเริ่มจางหาย พอเริ่มมองโลกสวย ชีวิตก็ดูจะง่ายขึ้นเยอะเลย ขณะเริ่มนำการคิดบวกที่เพิ่งค้นพบมาปฏิบัติให้เกิดผล และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เฝ้ารอมาทั้งชีวิต คุณก็พบว่ามันกำลังมีเรื่องไม่เข้าเค้าเกิดขึ้นกับผู้คนในชีวิต คุณรู้สึกว่าคนสำคัญบางคนในชีวิต ทั้งในบ้านและนอกบ้านดูเหมือนจะไม่อยากให้คุณเปลี่ยนแปลงกันสักเท่าไหร่ ต่อให้คุณคนเก่าจะอยู่ในสภาพยับเยินขนาดไหนก็ตาม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้หนอ เรื่องของเรื่องก็คือ คนอื่นจะชินแล้วว่าควรมีปฏิสัมพันธ์กับคุณด้วยวิธีการแบบไหน และพอมันไม่เป็นไปตามแผนที่คิดไว้ ก็ย่อมต้องผิดหวังเป็นธรรมดา แม้พอเข้าใจได้ แต่มันก็รบกวนจิตใจคุณอยู่ไม่ใช่น้อยเลย คุณจะกำลังกลัวทั้งการพยายามก้าวไปข้างหน้า และต้องตัดสัมพันธ์กับบางคนในชีวิต แทนที่จะได้กำลังใจที่หวังไว้จากใครบางคน คุณกลับต้องมาอยู่ในดงศัตรูไปเสียนี่ ก่อนจะพูดคุยถึงวิธีรับมือกับคนในครอบครัวที่รับไม่ได้เมื่อเห็นคุณกำลังเติบโตขึ้นไปในชีวิต ฉันอยากให้คุณหันมามองคนส่วนใหญ่ในชีวิตกันให้ดีๆเสียก่อน คนเหล่านั้นคอยหนุนหลังให้คุณเติบโตขึ้นไป หรือฉุดดึงคุณให้ตกต่ำลงมา คุณรู้สึกดีที่มีพวกเขาอยู่เคียงข้าง หรือรู้สึกว่ากำลังติดโรคคิดลบจากพวกเขา คนเหล่านั้นตื่นเต้นที่ได้เห็นคุณคนใหม่กำลังบังเกิดขึ้นมา หรืออยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณคนเก่าที่คุณเติบโตแซงหน้าไปได้แล้ว ถ้าคำตอบคือส่วนหลังของคำถามทั้งสามข้อนี้ มันก็ถึงเวลาที่คุณควรจะคิดถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้แล้ว โปรดอย่าลืมว่าคุณได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าจะพยายามขยับฐานะตัวเองจากผู้ทุกข์ทรมานไปเป็นผู้ทรงอำนาจให้จงได้ เมื่อมองในแง่ของความรู้สึกที่มีต่อความกลัวภายในใจ และขอให้จำไว้ว่า คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ถ้าได้แรงสนับสนุนจากกลุ่มคนที่มีจิตใจเข้มแข็ง ฮึกเหิม และเปี่ยมไปด้วยแรงบันดาลใจ ถ้าต้องอับอายขายหน้าเมื่อรู้ความจริงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนที่ถูกมองว่าเป็นพวกอ่อนแอ ไปไหนไม่รอด และมีแต่ความสิ้นหวัง ก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลไปเลย การตระหนักรู้ความจริงข้อนี้ คือกุญแจสำคัญที่จะแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จ พวกเรามักไม่รู้ตัวว่ากำลังอยู่ในกลุ่มคนที่ดีเอาแต่คร่ำครวญไปวันๆ จนกว่าตัวเราจะเลิกคร่ำครวญได้นั่นแหละ พอเริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่ อะไรๆ ก็จะเดินหน้าไปตามที่ควรได้อย่างเป็นอัตโนมัติ แล้วจะทำได้อย่างไรล่ะ มันง่ายนิดเดียว พอเริ่มเติบโตขึ้น คุณจะสังเกตเห็นว่า คุณจะไม่อยากอยู่ร่วมกับพวกสิ้นหวังอีกต่อไป การคิดลบติดต่อถึงกันได้ และคุณก็จะเดินจากมาด้วยความรู้สึกว่า แย่จังที่มัวไปเสียเวลาอยู่กับคนคิดลบแบบนั้น การคิดบวกจะติดต่อถึงกันได้เช่นกัน และการใช้ชีวิตอยู่กับคนคิดบวก ก็จะทำให้คุณรู้สึกราวกับมีปีกบิน ในไม่ช้าคุณจะเริ่มตัดสินได้ว่าอะไรเป็นอะไร พลังงานเป็นสิ่งที่จับต้องได้ และพอเริ่มตระหนักรู้ขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า ใครเป็นคนคิดบวกหรือคิดลบ และคุณจะถูกดึงดูดให้เข้าไปใกล้กับคนคิดบวกอย่างเป็นอัตโนมัติ ผู้คนในชีวิตคือตัวชี้วัดชั้นดีที่จะบอกได้เลยว่า คุณกำลังดำเนินชีวิตอยู่บนอารมณ์ความรู้สึกระดับไหน ชอบอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ระหว่างเริ่มเปลี่ยนแปลง คุณจะดึงดูดและถูกดึงดูดให้เข้าไปอยู่ร่วมกับผู้คนอีกประเภทที่ต่างไปจากเดิม พอนำเรื่องนี้มาถกกับนักเรียนในชั้น คำถามที่ผุดขึ้นมาเสมอเลยก็คือ มันก็ดีอยู่หรอก แต่ฉันจะทำยังไงกับเพื่อนที่เคยคบหากันมา ซึ่งฉันได้แซงหน้าพวกเขาไปหมดแล้ว หลายคนจะรู้สึกผิดที่ต้องทิ้งเพื่อนพวกนั้นไว้ข้างหลัง มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป คนเหล่านั้นกำลังทึกทักเอาเองอยู่เสมอเลยว่า เพื่อนเก่าเหล่านั้นคงไม่เข้มแข็งพอที่จะเดินหน้าไปโดยไม่มีพวกเขา นี่ถือเป็นการด่วนตัดสินและกำลังดูแคลนเพื่อนอยู่ไม่ใช่น้อย ฉันกล้ารับประกันเลยว่าในระหว่างที่คุณกำลังถอยห่างมาจากชีวิตคนเหล่านั้น พวกเขาก็จะหาเพื่อนใหม่ไว้ให้สุงสิงด้วยได้อยู่ดี สังคมแห่งการคร่ำครวญจะยังคงอยู่ไปอีกนาน และเพื่อนของคุณก็จะหาทางกลับไปอยู่ในที่ที่จะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนั้นได้เสมอเลย เรื่องที่อาจเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ พลังที่คุณเพิ่งได้รับมาหมาดๆ อาจปลุกเพื่อนๆคุณให้ตื่นขึ้นมามองเห็นทางเลือกที่เป็นโอกาสใหม่ๆ และพวกเขาอาจมาร่วมเดินเคียงข้างเพื่อก้าวไปเป็นคนที่มีอำนาจในตัว ชอบลงมือทำและเปี่ยมไปด้วยความรัก เหมือนอย่างคุณด้วยก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมสุดๆไปเลย คุณต้องไม่ลืมด้วยว่า แม้จะยังคงใช้ชีวิตอยู่กับพวกเพื่อนเก่า แต่การขยายกลไกที่คอยเกื้อหนุนของคุณให้กว้างไกลออกไป ก็จะถือเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับคุณ เพื่อจะได้มีแบบอย่างที่ก้าวล้ำทุกประเภทเอาไว้คอยชี้ทางสว่างให้ แล้วฉันกำลังพูดถึงกลไกเกื้อหนุนแบบไหนอยู่นะ ก็ประเภทที่จะทำให้คุณรู้สึกดีเยี่ยมกับตัวเองยังไงล่ะ ดีชนิดที่ถ้าคุณบอกว่าอยากกลับไปเรียนต่อให้จบ หรืออยากหางานใหม่ทำ และอื่นๆ เพื่อนๆก็จะบอกกับคุณเลยว่า ฉันคิดว่ามันเป็นความคิดที่บรรเจิดมากเลย เธอต้องไปได้สวยแน่ๆ ไม่เห็นมีอะไรที่ต้องห่วงเลยสักนิด เธอพร้อมมาตั้งนานแล้วล่ะ ลุยเลยเพื่อน นี่คือการสนับสนุนที่ฉันกำลังพูดถึง ไม่ใช่ประเภทที่คอยพูดว่า มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรือ ต้องแข่งกันดุเดือดขนาดนั้น เธอคงสู้เขาไม่ได้หรอก จะดิ้นรนให้เปลืองตัวไปทำไม ถ้าได้ยินคำพูดประเภทนี้เมื่อไหร่ ก็จงรีบหันหลังกลับมาให้ไวเลย ในบรรดาเพื่อนใหม่ที่คุณกำลังผูกสัมพันธ์อยู่ อย่าลืมมองหาคนอุดมการณ์เดียวกันที่ก้าวไปไกลกว่าคุณตั้งเยอะเอาไว้ด้วย เหมือนดังคำกล่าวในหนังสือ The Aquarian Conspiracy ซึ่งสร้างชื่อให้กับเมริลินโฟกุสันที่ว่า ในยามที่กำลังหาทางข้ามกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากข้างหน้านี้ไปให้ได้ คนที่จะช่วยเราได้มากเลยก็คือ เพื่อนที่เคยสร้างสะพานข้ามลำน้ำและเลิกเป็นคนสิ้นหวังและเกียจคร้านไปตั้งนานแล้ว แม้การชักนำผู้คนไปในทางที่ควรจะทำให้เรารู้สึกดีเสียยิ่งกว่าสิ่งใด แต่การมีคนคอยชี้ทางสว่างให้ ก็จะทำให้เราคลายความกังวลไปได้เหมือนกัน ชีวิตจะมีแต่เรื่องสนุกสนานและต้องดิ้นรนฟันฝ่าน้อยลง ถ้าเราไม่ต้องกลุยทางไปด้วยตัวเอง คนคิดบวกจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย รู้ดีว่าไม่ควรเอาจริงเอาจังกับชีวิตจนเกินไป ใครๆจึงอยากอยู่ใกล้ มันคงไม่ผิดนักหรอก ถ้าจะบอกว่าพวกคิดบวกนั้นมีเลือดบ้าอยู่ในตัว กลุ่ม Inside Edge ที่ฉันพูดถึงไปเมื่อบทก่อนหน้านี้ จะสนับสนุนทั้งการคิดบวกและการพยายามมองโลกให้กว้างไกลไปกว่าเดิม เพื่อช่วยกันทำให้โลกเรากลายเป็นที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น ถ้าเราหันมาห่วงใยสิ่งที่ใหญ่โตกว่าตัวเรา ความกลัวจะลดลงไปเป็นอย่างมาก เราจะรู้สึกว่าตัวเราคือส่วนหนึ่งขององค์รวมที่มีขนาดใหญ่โตกว่า เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงลำพัง และนี่อาจเป็นครั้งแรกที่เราจะได้รู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมาย นั่นคืออะไร การมีกลุ่มคนคอยเกื้อหนุนบางประเภทอยู่ในชีวิต จะมีความสำคัญต่อความสงบทางใจ และความรู้สึกถึงพลังอำนาจในตัวได้อย่างเหลือเชื่อ ฉันไม่อาจเน้นย้ำไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วว่า มันสำคัญเพียงใดที่คุณต้องเริ่มมีคนเข้มแข็งเอาไว้ในชีวิตเสียตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นมาอย่างเป็นเรื่องเป็นราว และประสบความสำเร็จมามากพอ หรือเป็นแค่กลุ่มเพื่อนที่ตั้งใจจะมาร่วมกระบวนการสร้างความเติบโตในชีวิตไปกับคุณ อยากบอกอีกครั้งว่า อย่ามัวเป็นห่วงเพื่อนที่ชอบคิดลบอยู่เลย มันเป็นไปได้มากเลยที่ถ้าคุณเลิกเอออไปกับการเล่นบทเป็นผู้ถูกกระทำของคนเหล่านั้นได้เมื่อไหร่ พวกเขาก็จะค่อยๆหายหน้าไปจากชีวิตคุณเอง หรือไม่ก็หันมาร่วมเดินทางเพื่อก้าวเป็นคนที่มีอำนาจและความรักในตัวไปกับคุณ แล้วคุณควรเริ่มต้นอย่างไรดีล่ะ ลองคิดถึงคนที่คุณเพิ่งเคยเจอและเป็นปลื้มในตัวเขาดูก็ได้ พยายามสืบเสาะเบอร์โทรของพวกเขา แล้วโทรไปบอกตามตรงเลยว่า คุณรู้สึกประทับใจที่ได้เจอเขา และอยากรู้จักกันให้มากกว่านี้ จากนั้นก็ชวนเขาไปกินข้าวกลางวันหรือมื้อเย็นกับคุณ ฉันรู้ดีว่าในช่วงแรกมันอาจน่ากลัวอยู่ไม่ใช่น้อย หลายปีก่อนที่เพิ่งทำเรื่องนี้เป็นครั้งแรก มือฉันสั่นไปหมดระหว่างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาคนคนหนึ่ง ฉันแปลกใจมากเมื่อได้รู้ว่าสตรีที่ฉันโทรไปผูกสัมพันธ์ด้วย ก็รับโทรศัพท์ด้วยความตื่นเต้นไม่แพ้กัน ตอนนั้นฉันยังเป็นคนที่ไม่ค่อยภูมิใจในตัวเอง จึงคิดไปว่าเธอน่าจะหาทางปฏิเสธฉันทุกวิถีทาง แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด เธอบอกว่าตื่นเต้นมากที่ได้รับโทรศัพท์จากฉัน ฉันได้แต่ตอบกลับไปอย่างไม่ค่อยมั่นใจนักหรอกว่า จริงหรอคะ แล้วเย็นวันหนึ่งเราก็ได้ไปหาอะไรทำด้วยกันอย่างชื่นมื่น และยังเป็นเพื่อนสนิทกันมาจนทุกวันนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เริ่มสานสัมพันธ์กับผู้คนได้ง่ายดายยิ่งขึ้น และถือเป็นโชคดีเหลือเกินที่ฉันมีกัลยาณมิตรมากมายอยู่ในปัจจุบัน ประเด็นสำคัญคือ คุณต้องมีความเพียรพยายาม มีคนมากมายที่ชอบรอให้คนอื่นโทรมาหา และอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพวกเขาต้องมามีชีวิตที่ว้าเหว่อย่างนี้ ไม่มีอะไรเดินมาหาคุณหรอก โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น คุณต้องดิ้นรนขวนขวายที่จะสร้างกลไกเกื้อหนุนในแบบที่ต้องการขึ้นมาเอง แม้จะดูน่ากลัวเพียงใด ก็จงทำไปเถิด แม้จะโดนใครปฏิเสธมาบ้าง ก็จงก้มหน้าก้มตาโทรต่อไป แค่กดเบอร์ไป สิบไลน์แล้วมีคนตอบรับมาสักคน ก็ถือว่าเยี่ยมมากแล้ว อย่าลืมว่าคนเรานั้นจะเป็นปลื้มมาก ถ้ารู้ว่าคุณกำลังสนใจเขาอยู่ แม้จะบอกปัดคำเชิญด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่างก็ตาม แต่คุณโทรไปหาก็ทำให้หัวใจเขาพองโตขึ้นมาได้แล้ว ขอให้เลือกคนที่จะโทรไปหา จงโทรไปหาคนที่คุณมองว่ามีความเติบโตในชีวิตไปมากกว่าคุณสัก สองสาม ขั้น คุณจะมั่นใจในตัวเองขึ้นอีกโข เมื่อรู้ความจริงว่าคุณยังมีดีกว่าเขาอยู่อีกตั้งหลายอย่างเลย พวกเราชอบประเมินตัวเองต่ำกว่าที่เป็นจริงกันอยู่เสมอ คุณจะพบคนแบบนี้ได้ตามห้องเรียน เวิร์กช็อป หรือวงสัมมนาหลักสูตรพัฒนาตัวเอง นั่นคือที่ที่คุณจะได้พบเจอผู้คนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่จะพาตัวเองไปสู่ความเติบโตในชีวิต คุณกับคนเหล่านั้นอาจมีอะไรเหมือนกันอยู่หลายอย่าง และโอกาสที่จะได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกก็น่าจะมีอยู่ไม่น้อยเลย เมื่อคุณหาเพื่อนได้อย่างที่ควรจะเป็นแล้ว คำถามที่อาจเกิดตามมาก็คือ แล้วฉันจะทำอย่างไรกับคู่ชีวิตที่กำลังฉุดดึงฉันให้ตกต่ำลงไปดีล่ะ คำถามนี้สำคัญไม่ใช่เล่น บ่อยครั้งที่เราพบว่าคนที่จะขัดขวางไม่ให้เราเติบโตไปในชีวิตได้ ก็คือคู่ชีวิตของเรานั่นเอง แม้เราจะตกใจและผิดหวังเมื่อรู้ว่าพวกเขาอาจไม่สนับสนุนเราได้ถึงเพียงนั้น แต่จริงๆ มันกลับไม่ได้เป็นเรื่องน่าประหลาดใจแต่อย่างใด คู่ของเรามักเข้าใจว่าพวกเขาอาจต้องเสียอะไรอีกหลายอย่าง ถ้าเราเริ่มทำตัวเป็นปัญหาขึ้นมา มันต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนั่นแหละ พวกเขาจึงจะประจักษ์แจ้งว่าตัวเองอาจได้อะไรอีกตั้งหลายอย่าง ถ้าเราสามารถเติบโตขึ้นไปในชีวิต เรื่องราวสองกรณีต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างอันสุดโต่งที่แสดงให้เห็นว่าคู่ชีวิตจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ยากเย็นเพียงใด ต่อให้เป็นการเปลี่ยนแปลงจากการเจ็บไข้ได้ป่วยมาเป็นการมีสุขภาพที่แข็งแรงก็เถอะ ดอริส ดอริสเป็นหนึ่งในนักเรียนยุคแรกสุดของฉัน เธออาศัยอยู่ที่การ์เดนซิตี้ ลองไอส์แลนด์ และไม่กล้าออกไปไหนไกลมาเป็นเวลา สิบแปด ปี จริงๆ สองสาม ปีก่อนมาเรียนกับฉัน ดอริสก็แทบไม่ได้ออกจากบ้านเลย เธอเป็นโรคกลัวที่โล่งแจ้ง อย่างที่คุณอาจกำลังเดากันอยู่นั่นแหละ วิชาที่ฉันสอนเป็นเรื่องราวของความกลัวที่พบอยู่ในทุกเมื่อเชื่อวัน ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับอาการกลัวหรือรังเกียจแบบผิดปกติในรูปแบบต่างๆ กระนั้นมันก็มีบางอย่างดลใจให้ดอริสมาลงทะเบียนเรียนวิชานี้กับฉัน แทนที่จะปล่อยให้ดอริสมาเรียนด้วยตัวเอง แต่เท็ดผู้เป็นสามีกลับต้องขับรถพาเธอมาถึงนิวยอร์กก่อนเดินขึ้นมาส่งแล้วลงไปนั่งคอยข้างล่าง ดอริสตื่นกลัวเกินกว่าจะทำอะไรด้วยตัวเอง พอต้องออกมาพูดหน้าฉัน ฉันก็ได้เห็นความทุกข์ทรมานปรากฏขึ้นบนใบหน้าเธอ ดอริสตื่นกลัวว่าตัวเองกำลังจะมีอาการเครียดและวิตกกังวลอย่างเฉียบพลัน ฉันนำเทคนิคที่มีชื่อว่าความตั้งใจที่สวนทางกัน Paradoxical Intention มาใช้กับดอริส พูดง่ายๆก็คือ พยายามคะยั้นคะยอให้เธอทำในสิ่งที่กำลังกลัว เราต่อต้านอะไรก็จะยิ่งเป็นอย่างนั้น ฉันจึงบอกให้ดอริสเลิกขัดขืนและแสดงให้พวกเราเห็นว่าอาการเครียดและวิตกกังวลอย่างเฉียบพลันนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร เรื่องนี้คงทำนายได้ไม่ยากหรอกว่าเธอไม่อาจแสดงให้เห็นได้เลยสักอย่าง ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายดอริสก็เริ่มหัวเราะออกมา พร้อมๆกับพวกเราทุกคนในห้อง แต่นั่นเป็นต้นมา เธอก็ค่อยๆกลับมาเป็นคนปกติที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆ เธอทำการบ้านตามที่ได้รับมอบหมายทุกอย่างด้วยความขยันขันแข็ง และไม่นาน ดอริสก็กลับมาทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ตั้งแต่ขับรถไปซื้อข้าวของจนถึงขึ้นรถไฟใต้ดิน ฉันและพวกเพื่อนในชั้นได้เห็นกับตาเลยว่าเธอเปลี่ยนไปจนไม่เหลือเค้าเดิมอยู่เลย วันหนึ่ง ดอริสมาเรียนด้วยอาการของคนที่กำลังมีบางอย่างให้ทุกข์ใจ เธอกล่าวกับเพื่อนๆว่าระหว่างกำลังดีวันดีคืน ฉันก็พบว่าสามีกำลังพยายามขัดขวางความก้าวหน้าของฉัน ก่อนออกจากบ้าน เขาจะหาทางยัดเยียดความกลัวทุกอย่างเข้ามาในหัวฉัน พอกลับไปบ้านพร้อมเรื่องราวใหม่ๆที่เพิ่งก้าวข้ามมาได้และอยากเล่าให้เขาฟัง เขาก็จะถอยห่างและเริ่มทำตัวเป็นคนอื่นไกล ฉันละโกรธจริงๆเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ทำไมเขาต้องทำอย่างนี้กับฉันด้วยนะ เรื่องนี้หาคำตอบได้ไม่ยากสำหรับพวกเราทุกคนที่เคยเปลี่ยนแบบแผนในการดำเนินความสัมพันธ์กับผู้คนในชีวิตอย่างหน้ามือเป็นหลังมือกันมาแล้ว เท็ดทำอย่างนี้ก็เพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างอยู่ในใจ ระยะแรกเขารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงของดอริสกำลังสั่นคลอนชีวิตเขา ก่อนที่เธอจะเริ่มพลิกฟื้นมาเป็นปกติ เขาเคยมีภรรยาที่วันๆเอาแต่นั่งคอยว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมาบ้านเสียที เท็ดไม่เคยทำให้ตัวเองต้องเป็นกังวลด้วยข้อสงสัยที่ว่าดอริสอาจกำลังไปทำอะไรอยู่นอกบ้าน มันไม่มีอะไรที่จะมามั่นคงแน่นอนเท่านี้อีกแล้ว แม้ทั้งคู่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ข้อจำกัดจากความกลัวหรือรังเกียจอะไรเกินกว่าเหตุของเธอก็ตาม ประการที่สอง มันอาจเป็นความห่วงใยที่จริงๆ จะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเท็ดเอง หลายปีมาแล้วที่ดอริสเป็นเสมือนนกน้อยในกรงทอง มันเป็นเรื่องน่าคิดเหลือเกินว่าจะมีอะไรมาทำร้ายเธอที่กักตัวอยู่แต่ในบ้านได้บ้าง แต่ณตอนนี้ดอริสกำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกภายนอก เดินทางไปมาบนถนนหนทางในมหานครนิวยอร์ก เขาย่อมต้องกลัวเป็นธรรมดาว่าเธอจะประสบอันตรายบ้างหรือเปล่า เหมือนอย่างที่เราเคยเป็นห่วงลูกๆ ที่ต้องเดินข้ามถนนตามลำพังเป็นครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละ เท็ดก็กำลังเป็นห่วงเด็กน้อยของเขา ซึ่งกำลังพยายามจะข้ามถนนเป็นครั้งแรกในหลายๆเรื่องอยู่ด้วยเช่นกัน ประการสุดท้ายก็คือ การอยู่ได้ด้วยตัวเองของดอริสกำลังทำให้เท็ดอดเป็นกังวลไม่ได้ หลายปีมาแล้วที่เธอต้องอาศัยเขาทำทุกอย่างให้ชนิดที่ขาดไม่ได้เลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้ดอริสกำลังทำทุกอย่างด้วยตัวเธอเอง ในเมื่อมันไม่มีความจำเป็นอีกต่อไป แล้วอย่างนี้เธอจะยังต้องการเขาอยู่อีกหรือเปล่าหนอ พอเท็ดคิดแบบนี้ มันจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงมองว่ามันเป็นเรื่องยากเย็นเสียเหลือเกิน ที่จะสนับสนุนดอริสให้มีชีวิตที่เติบโตขึ้นไป พอเราพูดถึงสิ่งที่เท็ดอาจกำลังรู้สึกอยู่ในใจ ดอริสก็เริ่มรู้เลยว่ามันคือเขาต่างหากล่ะที่ต้องการให้เธอช่วยเหลือ ดอริสยอมรับว่าความโกรธทำให้เธอไม่อาจช่วยเท็ดได้สักอย่าง เธอพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่า คุณคงไม่มีทางช่วย คนที่คุณอยากต่อยให้หน้าหงายให้เลิกเป็นกังวลไปได้หรอกนะคะ มันต้องใช้เวลาสักพัก แต่ทั้งคู่ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นต้องมี ถ้าอยากประคับประคองชีวิตคู่ให้อยู่ร่วมกันต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ทั้งคู่ต่างมีความสุขไปด้วยกัน สิ่งที่คอยหนุนหลังเรื่องนี้อยู่ก็คือข้อเท็จจริงที่ว่าดอริสจะไม่มีวันกลับไปเป็นคนไร้ค่าที่ต้องกักขังตัวเองเหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว แม้มันจะทำให้เธอต้องสูญเสียสามีไป ก็คงต้องปล่อยไปตามยถากรรม ดอริสรู้ว่ามันเป็นสิทธิของเธอที่จะกลับไปมีสุขภาพที่ดี หลังจากต้องทุกข์ทนมาเป็นปีๆ เท็ดจึงประจักษ์แจ้งเลยว่าคงจะใช้วิธีการแบบหลอกหาประโยชน์ใส่ตัวไม่ได้อีกแล้ว ถ้าไม่ปรับตัวก็มีหวังต้องเสียภรรยาไปแน่ๆ ทิฐิในตัวเขากล้าแกร่งพอที่จะเอาชนะความรู้สึกว่ากำลังถูกคุกคาม และในที่สุดเขาก็หันมาสนับสนุนดอริสอย่างสุดลิ้มทิ่มประตู โรนาเรื่องราวของโรนากับบิลก็ไม่ต่างกัน ปัจจุบันโรนาเป็นสาวงามราวกับกระเด็นออกมาจากปกนิตยสารแฟชั่นชั้นนำสักฉบับสามปีก่อน เธอหนักถึง สองร้อยห้าสิบ ปอนด์ คุณหมอเคยเตือนเธอไว้ว่าถ้าไม่ลดน้ำหนักบ้าง สุขภาพเธอก็จะทรุดโทรมลงมากกว่านี้ ด้วยความมุ่งมั่นอย่างเหลือเชื่อ เธอจึงลดน้ำหนักไปได้ตั้งเยอะ และมีรูปร่างพร้อมเพรียวมาโดยตลอด พอลดน้ำหนักได้สำเร็จ สตรีคนใหม่จึงบังเกิดขึ้นมาให้ใครต่อใครได้เห็นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างโรน่ากับสามีก็เหมือนกับของดอริส ที่ต่างผ่านการเปลี่ยนแปลงมามากมายหลายอย่าง ก่อนที่เขาจะยอมรับความจริงเลยว่า เขามีภรรยาแสนสวย และเป็นที่ต้องตาของเหล่าผู้ชาย ไม่ว่าจะย่างกรายไปทางไหน บิลใช้ความพยายามอย่างแยบยลเพื่อบ่อนทำลายภรรยาที่เลอโฉมราวกับเป็นคนละคน โดยกล่าวหาว่าเธอชอบหว่านเสน่ห์ใส่หนุ่มๆ ไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์ตามที่เธอต้องการ ปรนเปรอเธอด้วยอาหารที่กินแล้วอ้วน และใช้อุบายอื่นๆ อีกหลายอย่าง โดยพื้นฐานแล้วบิลเป็นคนจิตใจดี จึงตกใจมากเมื่อรู้ว่าในใจเขากำลังรู้สึกถึงการถูกคุกคาม เมื่อเห็นภรรยาเริ่มมีสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ พอเริ่มมองเห็นว่าความไม่มั่นใจในตัวเองของเขาจะทำร้ายทั้งตัวเขาและโรน่าได้มากมายเพียงใด บิลจึงรีบไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ชีวิตสมรสในตอนนี้จึงกำลังก้าวหน้าไปด้วยดี ใช่ว่าชีวิตแต่งงานของทุกๆคู่จะเป็นไปด้วยดีเหมือนของดอริสและโรน่าเสมอไป และการเปลี่ยนแปลงกับข้อตกลงของการครองคู่ซึ่งไม่ใช่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ก็อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าชีวิตคู่ของคุณน่าจะมาถึงจุดจบลงในไม่ช้านี้แล้ว แม้ความคิดที่ว่าชีวิตคู่ของคุณอาจอับปางลงจะฟังดูเป็นเรื่องน่ากลัว แต่ในความเป็นจริง ฉันก็ยังไม่เคยเห็นใครคนไหนที่เลือกว่าจะขอเดินไปบนเส้นทางแห่งความเติบโตในชีวิตมากกว่าชีวิตคู่ แล้วต้องมาเสียใจในภายหลังเลยสักคน เราจะมาดูตัวอย่างจากสองเรื่องนี้กัน ริชาร์ด ตามปกติริชาร์ดจะเลือกทำในสิ่งที่ปลอดภัยไว้ก่อน เขาเป็นนักบัญชีผู้หาเลี้ยงตัวเอง ภรรยา และลูกๆอีกสองคน จากเงินเดือนที่ได้รับเป็นรายสองสัปดาห์ ด้วยวัยสามสิบปลายๆ เขาก็คิดตกแล้วว่าชีวิตยังมีอะไรมากกว่าที่กำลังเป็นอยู่ หนึ่งในบริษัทที่เขาทำงานให้หลายอย่างกำลังประกาศขายกิจการอยู่ มันเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์เล็กๆ แห่งหนึ่งที่มีอนาคตสดใส พอเขาเอาเรื่องการระดมทุนเพื่อซื้อกิจการที่ว่าไปคุยให้ภรรยาฟัง เธอกลับรับไม่ได้ เพราะมันทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงินอีกต่อไป เธอมองไม่เห็นเลยว่าเขาจะทำงานนี้สำเร็จได้อย่างไร ริชาร์ดตัดสินใจว่าจะต้องลองทำเรื่องนี้ดู ไม่งั้นสภาพจิตใจของเขาคงย่ำแย่ไปกว่านี้แน่ๆ เขาอาจทำไม่สำเร็จ แต่ถ้าไม่เดินหน้าเรื่องนี้ เขาคงต้องใช้ชีวิตที่เหลือไปกับสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ แม้ภรรยาจะไม่เห็นด้วย แต่ริชาร์ดก็ลงมือซื้อบริษัทที่ว่าหลังระดมทุนได้ครบถ้วนตามต้องการ ช่วงที่กำลังทำเรื่องนี้ สถานการณ์ในบ้านได้เปลี่ยนจากหน้ามือไปเป็นหลังมือ เป็นเรื่องปกติที่ช่วงแรกของการบริหารกิจการใหม่ๆ จะต้องการการอุทิศเวลาให้เป็นอย่างมาก ริชาร์ดต้องเจอแต่ความขุ่นเคืองจากภรรยา เขาไม่เคยได้รับการช่วยเหลือหรือกำลังใจจากเธอเลย ริชาร์ดขอให้เธอมาช่วยงานในบริษัท เพราะลูกๆทั้งสองคนก็ดูแลตัวเองได้แล้ว แต่เธอกลับปฏิเสธข้อเสนอของเขา บ้านเริ่มกลายเป็นสนามรบ และพอพบว่าตัวเองนั้นจะดีใจที่ได้ออกจากบ้านเพื่อไปทำงานในทุกเช้า และไม่อยากกลับมาหลังเลิกงานตอนเย็น ริชาร์ดจึงฟันธงได้เลยว่ามันถึงเวลาที่จะยุติชีวิตคู่นี้ลงได้แล้ว ทุกวันนี้ภรรยาก็ยังเห็นริชาร์ดเป็นคนเห็นแก่ตัว และไม่เอาใจใส่อยู่เลย ก็ด้วยเหตุที่เขาไม่ยอมเล่นไปตามเกมที่เธอเป็นผู้เขียนกฎขึ้นมากับมือแท้ๆเชียว ในที่สุดริชาร์ดก็หย่าขาดจากภรรยาและประสบความสำเร็จกับธุรกิจอย่างสูงสุด เขาเติบโตไปในชีวิตโดยภรรยาไม่อาจเติบโตไปกับเขาได้เลย ริชาร์ดจะอกสั่นขวัญหนีเมื่อนึกย้อนไปว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรถ้าไม่ได้คว้าโอกาสทองในวันนั้นเอาไว้ ความรู้สึกเกี่ยวกับตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากเลย เขากล้าที่จะทำทั้งที่ใจยังกลัว แม้จะทำให้ชีวิตคู่ต้องอับปางลงก็ตาม ปัจจุบันริชาร์ดแต่งงานใหม่กับสตรีที่คอยเป็นกำลังใจให้เขามีชีวิตที่เติบโตขึ้นไป และเขาก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยเช่นกัน ทั้งคู่กำลังมีชีวิตที่เติบโตไปด้วยกัน เชียร่า เชียร่าเป็นอีกคนที่เลือกความเติบโตในชีวิต แทนที่จะเป็นชีวิตคู่ที่ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เธอแต่งงานตั้งแต่ยังเป็นสาวและมีลูกสาวสองคน ตั้งแต่ใช้ชีวิตคู่มาได้แค่สี่ปี ไม่นานความไม่พึงพอใจได้เริ่มก่อตัวขึ้น และด้วยแรงหนุนจากโรเจอร์ ผู้เป็นสามี เชียร่าจึงกลับไปเรียนต่อให้จบ แม้ตอนแรกจะรู้สึกกลัวว่าหลังห่างเหินมาตั้งห้าปี เธอคงเรียนไม่รู้เรื่องอีกแล้ว แต่เชียร่าก็กลายมาเป็นดาวเด่นประจำรุ่น สำเร็จการศึกษามาด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง ความสำเร็จนี้ทำให้เธอมีกำลังใจเรียนต่อจนจบปริญญาโท และปิดท้ายด้วยปริญญาเอกอีกหนึ่งใบ ระหว่างที่เธอกลับไปเรียน ทุกอย่างก็ดูจะไปได้สวยสำหรับโรเจอร์ เขาภาคภูมิใจในนักเรียนตัวน้อยๆของเขา และช่วยแบ่งเบาภาระในการเลี้ยงดูลูกๆได้เป็นอย่างดี หลายปีต่อมา พอถึงวันที่เชียร่าเอาใบปริญญาเอกมาแขวนไว้บนผนังบ้าน ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสามี ก็ดูท่าว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เชียร่าไม่ได้เป็นนักเรียนตัวน้อยๆของโรเจอร์อีกแล้ว เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีวิชาแก่กล้าเหนือกว่าปริญญาโทที่เขาจบมาเสียอีก พอมาถึงจุดนี้ การตำหนิติเตียนกันแบบไม่ไว้หน้าจึงเริ่มมีให้เห็น รวมทั้งการไม่ยอมพูดจากันดีๆ และการกลับบ้านดึกๆดื่นๆของฝ่ายสามี เขาเริ่มไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่น ซึ่งเดาได้ไม่ยากเลยว่า เธอต้องเป็นคนที่ไม่ได้เรียนจบปริญญาอย่างแน่นอน โรเจอร์ไม่อาจรับมือกับความก้าวหน้าอย่างมากมายที่เชียร่าทำได้ในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง และเธอก็เลิกลากับเขาไป มันเป็นเรื่องที่ขมขื่นมากในช่วงแรก ทั้งคู่อยู่กินกันมา สิบสอง ปี แต่เธอก็เริ่มรับรู้ได้ถึงความเป็นสุขใจ เมื่อพบว่าตัวเองนั้นมีความสามารถมากมายขนาดไหน เธอไม่เคยเสียใจเลยที่เลือกกลับไปเรียนต่อจนจบ และมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แรกๆ ลูกสาวของเธอต่างผิดหวังกันมาก แต่ตอนนี้กลับภูมิใจในความสำเร็จอันเอกอุที่เชียร่าทำได้ เธอทำหน้าที่เป็นแบบอย่างอันยอดเยี่ยมให้แก่ลูกๆ ปัจจุบันเชียร่าแต่งงานกับชายที่จะคอยชื่นชมอยู่เสมอ เมื่อเห็นเธอกำลังโลดแล่นอย่างงดงามอยู่ในโลกภายนอก ความมีชีวิตชีวาของเธอทำให้ทั้งคู่มีชีวิตที่สว่างไสว และเขาก็รักเธอตรงที่เธอเป็นคนที่น่าสนใจเหลือเกิน เขาไม่ได้รู้สึกสั่นคลอนเลยสักนิด แม้เชียร่าจะกำลังมีชีวิตที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่ก็ตาม เราไปต่อตอนจบใน อี พี สิบ ด้วยกันนะคะ